เอาเลยครับ ก็สวัสดีท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาอยู่กับประวัติของ Error Sans นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีคนมาวาดรูปให้เหมือนเดิมนะครับ ก็ขอบคุณพวกเขามากนะครับ ถ้าชอบรูปของพวกเขาเนี่ยก็ไปกด sub ไปพวกเขาได้นะครับ เอาละถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย Error Sans เป็นนักทำลายโลกแห่งจักรวาลนะครับ ซึ่งถือได้ว่าเขาเป็นตัวอันตรายอันดับต้นๆของจักรวาลเลยนะครับ ในโลกของ Error Sans เนี่ยเขาเป็นบ้านะครับ คราวนี้เราก็มาดูสาเหตุที่เขาเป็นบ้ากันนะครับ เรื่องนี้จะเริ่มในตอนที่ฟริตตัดสินใจที่จะ reset หลังจากที่แซนบอกว่าถ้าฟริสเป็นเพื่อนเขาอยู่ก็ไม่ต้องกลับมาและ reset ซะนะครับ ซึ่งฟริสก็ยอมทำตามนะครับ แต่หลังจากที่ฟริสเล่นไปแล้วสุดท้ายฟริสก็ตัดสินใจที่จะ reset อยู่ดีนะครับ แต่การเล่นใหม่ครั้งนี้เนี่ยมันมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นนะครับ เนื่องจากหลังจากที่ฟริสออกมาจากรูแล้วเนี่ยฟริสก็ได้ยินเสียงเหมือนกับแซนนะครับ แต่หลังจากที่ฟริสหันไปมองแซนนะครับ และได้พบนะครับว่าแซน error ในโค้ดของเขาไปแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้แซนกลายเป็นคนที่กลายเป็นบ้าไปแล้วนะครับ และเขามีความมุ่งมั่นที่จะทำลายความผิดพลาดในจักรวาลนะครับ แต่นี่เป็นเรื่องที่แปลกนะครับ เพราะเขาเป็นสิ่งที่เกิดมาจากความผิดพลาดเหมือนกันนะครับ แต่ Error Sans กลับมองว่าตัวเองเป็นผู้ทำความสะอาดสิ่งที่ผิดพลาดในจักรวาลแทนนะครับ เขามีพลังเหมือนกับ Undertale Sans นะครับ เช่น Gaster Blaster แต่ Gaster Blaster ของ Error Sans จะเป็นสีดำใหญ่กว่าและยิงเร็วกว่าอีกด้วยนะครับ และการโจมตีกระดูกที่มีสีของ Error Sans จะต่างจากแซนธรรมดาอีกด้วยนะครับ เช่นกระดูกสีฟ้าของ Error Sans ต้องเคลื่อนไหวผ่านไป และกระดูกสีส้มเราก็ต้องอยู่นิ่งๆนะครับ Error Sans มีกระดูกสีดำและสีแดง และการโจมตีของเขาจะรุนแรงกว่าแซนปกติอีกด้วยนะครับ Error Sans ถูกจัดให้เป็นปริศนาเนื่องจากพฤติกรรมที่คาดเดาไม่ได้และเอาแน่เอานอนไม่ได้ของเขานะครับ และ Error Sans จะควบคุมคนที่เขาชอบคุยด้วยมาเป็นหุ่นเชิดนะครับ และ Error Sans กำลังตามล่าคอฟริสอยู่นะครับ นอกจากนี้ Error Sans ยังสามารถไปโลกอื่นๆได้ตามที่เขาต้องการอีกด้วยนะครับ เป้าหมายของ Error Sans คือการทำลายจักรวาลและทำลายสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นข้อผิดพลาดนะครับ เช่นโลกที่เขาไม่ชอบเป็นต้นนะครับ คราวนี้เราก็มาดูพลังของ Error Sans กันนะครับ Error Sans จะใช้เส้นด้ายสีฟ้าของเขาเพื่อมัดและฉีกกระชากดวงวิญญาณนะครับ แต่ถ้าเส้นด้ายสีฟ้าของ Error Sans เข้าไปในร่างกายของบุคคลที่เขาต้องการได้แล้วก็ เขาก็สามารถนำวิญญาณของเขาเข้าไปในวิญญาณของบุคคลคนนั้นได้นะครับ ซึ่งนั่นจะทำให้วิญญาณของคนคนนั้นหายไป และวิญญาณของคนคนนั้นจะกลายเป็นวิญญาณของเขาแทนนะครับ หรือ Error Sans จะควบคุมวิญญาณของคนคนนั้นให้ทำในสิ่งที่เขาต้องการก็ได้นะครับ นอกจากนี้เขายังมีพลัง glitch ต่างๆ อีกด้วยนะครับ คราวนี้เราก็มาดูจุดอ่อนของ Error Sans กันนะครับ Error Sans เป็นโรคที่กลัวการที่จะถูกแตะต้องนะครับ และเขายังไม่อยากจะเข้าใกล้ใครอีกด้วยนะครับ บางครั้งเบ้าตาของ Error Sans อาจจะมีอาการผิดปกติได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดอาการนี้ตาของเขาจะเต็มไปด้วย error ซึ่งทำให้เขามองไม่เห็นและจะทำให้เขาเสียเปรียบอย่างมากนะครับ Error Sans มองระยะไกลไม่ค่อยเห็นนะครับ บางครั้งเขาจึงใช้แว่นของเขานะครับ เขาจะเก็บแว่นนี้ไว้ใน hood ของเขานะครับ นอกจากนี้ Error Sans ยังแพ้น้ำอีกด้วยนะครับ และถ้า Error Sans ไม่มีเส้นด้ายสีฟ้าของเขา เราก็สามารถจัดการเขาได้ง่ายๆเลยทีเดียวนะครับ คราวนี้เราก็มาดูความสัมพันธ์ของ Error Sans กับคนอื่นกันนะครับ Error Sans ลักพาตัว Underswap Sans มานะครับแต่ต่อมาพวกเขาก็ได้เป็นเพื่อนกันนะครับ Error Sans ไม่ค่อยชอบ Ink Sans นะครับเนื่องจาก Ink Sans น่ารำคาญนะครับเพราะ Ink Sans จะมาหยุดเขาอยู่บ่อยๆนะครับ Error Sans คิดว่าเขาเป็น Error คนเดียวในจักรวาลนะครับแต่ความจริงแล้วก็ยังมีคนอื่นๆอยู่ด้วยนะครับเช่น Error Papyrus และ Error Undyne เป็นต้นนะครับเอาเลยครับสำหรับคลิปประวัติของ Error Sans ก็ได้จบกันไปแล้วนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับถ้าอยากให้ทำตัวอะไรก็บอกมาได้นะครับแต่ถ้าตัวไหนผมบอกจะทำอยู่แล้วก็ไม่ต้องมาเร่งผมก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย